บอกบุญวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นฤกษ์ดีจุดธูปสิบเก้า ดอกทำพิธีขอขมากรรมเปิดโชคลาภให้การเงินราบรื่นลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับทางด้านอาจารย์สุทธิธรรมภาคเพียรผู้เชี่ยวชาญวิชาโหราศาสตร์ไทยระบบรังสีดาวท่านได้ออกมาบอกว่าในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันวิสันตาวิสุวัตกลางวันเท่ากับกลางคืนพระอาทิตย์ขึ้นทิศตะวันออกแท้ เก้าสิบ องศาเหนือหรือวันปีใหม่ของขอมโบราณถือว่าเป็นวันที่มีช่องประตูมิติระหว่างภพมีการเชื่อมต่อกันโดยท่านอาจารย์สุทธิธรรมภาคเพียรท่านได้คำนวณเอามงคลฤกษ์ตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นคือกำหนดตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาเก้านาทีไปจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบสองนาทีโดยฤกษ์เวลาดังกล่าวนี้อาจารย์สุทธิธรรมได้บอกไว้ว่าขอให้ท่านจุดธูปกลางแจ้งสิบเก้าดอกแต่หากใครไม่สะดวกทำกลางแจ้งก็สามารถทำในร่มทำที่บ้านนอกบ้านหรือภายในคอนโดบ้านเช่าก็ได้และสิ่งสำคัญก็คือหากจุดธูปทำพิธีไปแล้วธูปเกิดไม่ไม่หมดก็ขอให้ทำการจุดและทำพิธีใหม่ทั้งหมดในทันทีโดยไม่ต้องรอให้ธูปเก่าไหม้จนหมดส่วนใครที่เคยทำพิธีนี้มาแล้วท่านก็สามารถทำอีกได้เช่นกันไม่เป็นผลร้ายใดๆนะเมื่อทุกท่านทราบและเข้าใจตรงกันแล้วเรามาเริ่มทำพิธีไปพร้อมๆกันเลยนะครับก่อนอื่นให้ท่านตั้งจิตให้นิ่งจุดธูปสิบเก้าดอกโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะแล้วให้ตั้งจิตอธิษฐานในใจว่าขออัญเชิญครูบาอาจารย์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาพ่อเกิดแม่เกิดพ่อซื้อแม่ซื้อในทุกภพชาติและเทพเทวดาที่คุ้มครองตัวเราทุกพระองค์รวมทั้งองค์มหาเทพมหาโพธิสัตว์ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายในสิบเก้าชั้นฟ้าสิบหกพรหมาสิบห้าชั้นดินสิบสี่ภูมิบาดาลยี่สิบเอ็ดภูมิพระแม่ธรณีพระแม่คงคาที่ข้าพเจ้าอาศัยอยู่นี้พระภูมิเจ้าที่ผีบ้านผีเรือนรวมทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเจ้าบุญนายคุณเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าทุกชาติภพที่เคยผูกพันกันมาในอดีตให้มารับรู้รับฟังการขอขมากรรมและขอถอนคำสาปแช่งที่มีต่อกันในอดีตและปัจจุบันของข้าพเจ้าในครั้งนี้จากนั้นให้เปล่งวาจาว่าข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลปัจจุบันของท่านไป ขอขมากรรมในสิ่งที่เคยล่วงเกินไปทั้งกายกรรมวาจีกรรมมโนกรรมต่อท่านทั้งหลายไม่ว่าจะรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีระลึกได้หรือไม่ได้ก็ดีขอท่านผู้มีฤทธิ์มีอำนาจและสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเจ้ากรรมนายเวรเจ้าบุญนายคุณเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าทั้งหลายโปรดอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิดอย่าได้โกรธเคืองอย่าได้จองเวรต่อข้าพเจ้าอีกต่อไปและโปรดถอดถอนคำสาปแช่งที่ให้แก่ข้าพเจ้าหรือคำสาปใดๆอันเกิดจากข้าพเจ้าได้เป็นผู้กระทำหรือถูกกระทำจากท่านทั้งหลายก็ดีขอจงดับหมดสิ้นไปด้วยอานุภาพพระบารมีแห่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์และด้วยบารมีแห่งองค์มหาโพธิสัตว์เจ้าและองค์มหาเทพโปรดเมตตาและประทานพรแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดและช่วยเปิดทางและแสงสว่างทั้งทางโลกและทางธรรมและให้การดำรงชีวิตของข้าพเจ้าจงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้ข้าพเจ้าจงมีโชค มีลาภ มีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีด้วยเถิด และขอให้ข้าพเจ้าได้พบแต่คนดีมีคุณธรรม อยู่ในศีลในธรรม เข้ามาช่วยเหลือข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ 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 ปะโตเมตัง ปะราชีวินัง สุขโตจุติ จิตตาเมตา นิพพานัง สุขโตจุติ ปะโตเมตัง ปะราชีวินัง สุขโตจุติ จิตตาเมตา นิพพานัง สุขโตจุติ ปะโตเมตัง ปะราชีวินัง สุขโตจุติ จิตตาเมตา นิพพานัง สุขโตจุติ จากนั้นให้ท่านทำการอธิษฐานขอพรในสิ่งที่ท่านปรารถนาได้เลยนะครับ เมื่อทำการอธิษฐานเสร็จแล้ว ก็ให้ทำการปักธูปลงดิน หรือในกระถางธูปภาชนะที่เตรียมไว้ได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้ชีวิตของท่านก็จะดีขึ้นทันตาเห็น จะได้เงินได้ทอง ตามคำพยากรณ์ทำนายนี้แล และในวันดังกล่าว อยากให้ทุกท่านถือศีลภาวนากันด้วยนะ เพราะว่าการถือศีลไม่จำเป็นต้องเข้าวัดเสมอไป เราสามารถถือศีลได้ แม้แต่ตัวเราอยู่ที่บ้าน หรืออยู่ที่ไหนก็ตาม โดยพยายามรักษาศีลห้าให้ได้ ทำให้ได้ทุกวัน และแผ่บุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆ เมื่อเขามีบุญมากแล้ว เขาก็จะไม่จองเวรแก่เรา และให้อภัยเราในที่สุด นอกจากการทำบุญ หรือทำพิธีขออโหสิกรรมแล้ว เราจะต้องไม่สร้างเจ้ากรรมนายเวรใหม่ขึ้นมา โดยเราจะต้องพยายามไม่คิดร้ายกับผู้อื่น หรือพยายามรักษาศีลให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้นะครับ หากรู้ว่าสิ่งใดทำให้เกิดเวรกรรม ก็จะต้องไม่ทำสิ่งนั้น เพื่อเป็นการไม่ผูกเวร และสร้างกรรมใหม่ในชาตินี้ ซึ่งอาจจะส่งผลต่อไปในชาติหน้าก็ได้ ลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะครับ